สวัสดีครับผมอาร์ SiiKA Photo ครับผมกลับมาแล้ว ที่จริงก็ไม่ได้หายไปไหนป่าวะโอเคอาทิตย์ที่ผ่านมานะต้องขอโทษด้วยที่อ่าลงคลิปน้อยไปนะอ่าลงไปน่าจะคลิปเดียวมั้งเนื่องจากมีงานนิดนึงติดงานนิดนึงนะฮะก็ ต้องเคลียร์งานให้เสร็จในช่วงเวลาที่ผมหยุดไปเนี่ย ยอดติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจำนวนหนึ่งเลยแล้วก็มีมือใหม่หลายคนนะฮะเข้าไปคุยด้วยในเพจหรือว่าในไลน์มีอะไรก็คุยกันคุยกันได้มีปัญหาอะไรก็เข้ามาคุยกันได้นะฮะตอนนี้นะฮะอ่าผมจะรักมือใหม่ให้มากขึ้น โอเคมือใหม่มือใหม่ติดตามช่องของผมเนี่ยรู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนะคนที่แบบเริ่มเพิ่งเริ่มหัดถ่ายรูปเยอะเหมือนกันแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีโอกาสได้คุยกับน้องคนหนึ่งเขาก็ถ่ายรูปมาระยะเวลาหนึ่งแล้วแหละเออแล้วก็เจอปัญหาหนึ่งปัญหานี้ผมก็เคยเจอตอนเริ่มใหม่ๆตอนเริ่มถ่ายใหม่ๆนี่หว่าแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยปัญหานี้มันไม่ใช่แค่เราที่เจอแล้วก็ไม่ใช่แค่ เพื่อนที่หัดมาด้วยสองสามคนที่เจอ คนอื่นยังเจอเหมือนกันคนอื่นก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะก็เลย เฮ้ยแก้ไขปัญหาตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าสำหรับน้องที่ผมคุยด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเขาถ่ายรูปมาประมาณปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าปัญหาตรงนี้ยังอยู่กับเขาอยู่แปลว่า ปัญหาตรงนี้มันอยู่กับเขามานานมากนะฮะเป็นปีนี้มันมันนานมาก อ่ะก่อนที่จะรู้ว่าปัญหามันคืออะไรนะก็มาเกริ่นกันก่อนสำหรับคนที่ถ่าย portrait สาย portrait นะฮะ เวลาเราได้กล้องมาหนึ่งตัวนะฮะ เราก็จะพยายาม ไปหาซื้อมา นั่นคือ เลนส์ fix ห้าสิบ อืมนั่นคือเลนส์เลนส์ fix ห้าสิบ fix ห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด ซึ่งมันเป็นเลนส์ที่ถูกอืมแล้วก็ถ่ายคนสวยมี f กว้าง f หนึ่งจุดแปด เนี่ยละลายหลักสวยใช่ไหมทุกคนก็จะหามา อืมผมก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามหามาก่อนจะออกไปถ่าย portrait พอได้เลนส์มาเนี่ย เราออกไปถ่าย portrait ใช่ไหมเวลาเราก่อนที่เราจะออกไปถ่าย portrait เนี่ยคือเราก็จะพยายามหานางแบบ น่ารักน่ารักสวยๆอ่าไม่ว่าจะ เพื่อน ที่หน้าตาดีนะฮะแล้วก็ชวนเขามาเป็นแบบหรือว่าแฟนใครมีแฟนหน้าตาดีก็จะชวนแฟนมาเป็นแบบจับแฟนเป็นแบบอันนี้ง่ายหน่อย อ่าอีกทางนึงก็คือการไปชวนคนที่ไม่รู้จัก เช่นอาจจะไปคุยใน Facebook หรือไปคุยในแอปต่างๆแล้วก็ อ่า ชวนมาเป็นแบบอ่าบางคนก็จะใช้วิธีแบบนี้อืมพอได้แบบมาเนี่ยอ่าเราก็จะออกไปถ่ายใช่ไหมถ่ายมาถ่ายมาสนุกสนานเลยนะฮะวันนั้น แล้วก็ได้รูปกลับมากลับมาปุ๊บเปิดเข้าคอม มาดูภาพในคอม ทุกคนจะเจอปัญหาทันทีเมื่อออกไปถ่ายครั้งแรกเนี่ยทุกคนจะเจอปัญหาก็คือ ภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบลอ ภาพไม่โฟกัส ภาพเบลอ ใช้งานไม่ได้ แล้วอีก ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันโฟกัสที่มันใช้งานได้ คือภาพที่ ไม่ได้สวยอะ เท่ากับทริปนั้น เราพลาดเลยนะ เรา เราพลาดไปเลยอะ อืม แล้วก็ บางคนออกถ่ายหลายๆครั้งก็ยังเจอสภาพแบบนี้อยู่ ภาพก็ยังเบลอเบลอเบลอแบบนี้อยู่ ผมเคยเจอปัญหานี้ตอนฝึกใหม่ๆ เพื่อนผมที่ ฝึก พร้อมๆกันเนี่ยก็เจอปัญหาแบบนี้นะ อ่า แล้วก็น้องคนที่คุยกับผมด้วย ก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน แปลว่าปัญหานี้ทุกคนเจอ อืม การถ่ายมาไม่โฟกัส ฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาแก้ปัญหาตรงนี้กัน เราจะ ถ่ายให้มันชัด สิ่งที่มันทำให้ภาพคุณไม่ชัดนะฮะ คือ หนึ่ง คุณโฟกัสไม่ถูกจุด สอง คุณเปิดค่า F กว้างเกินไป สาม เมื่อคุณโฟกัสแล้วคุณเขยื้อนกล้องจากองค์ประกอบมากเกินไป สี่ ชัตเตอร์คุณช้าเกินไป ห้า มือคุณไม่นิ่ง หก ตัวแบบ ไม่นิ่งพอ ปัญหาข้อห้ากับข้อหกที่ว่า มือเราสั่นไปหรือเปล่ากับ แบบ ไม่นิ่ง อันนี้ไปแก้ปัญหากันเอาเองนะฮะ ไปแก้ปัญหากันเอาเอง มือไม่นิ่งก็ทำให้มือนิ่ง ถ่ายให้มือมันนิ่งซะ ก็จบใช่ไหม แบบไม่นิ่งก็บอกให้เขานิ่งๆซะ ก็จบนะฮะ เรามาดูข้อแรกดีกว่า การโฟกัส คุณโฟกัสไม่ถูกจุด ก็พอโฟกัสไม่ถูกจุดเนี่ย ภาพมันก็เลยเบลอ บวกกับใช้ค่า F กว้างเกินไปเนี่ย F หนึ่งจุดแปด เนี่ย พอได้ค่า พอได้เลนส์ fix มาเนี่ย fix ห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด เนี่ย คุณก็จะใช้ หนึ่งจุดแปด ตลอด เวลาถ่าย f หนึ่งจุดแปด ระยะ ความชัด น้อยมากนะฮะ อย่างสมมติว่า ผมโฟกัสไปโดนจมูก ตาเบลอนะครับผม หรือใส่แว่น ใส่แว่นอยู่ แล้วโฟกัสไปปุ๊บโดนแว่น ตาเบลอนะฮะ ระยะมันชัด ระยะชัดมันน้อย f หนึ่งจุดแปด เนี่ย เรามาดูกันช้าๆว่าทำไมภาพมันเบลอนะฮะ เราทำไมถ่ายภาพมันเบลอ หนึ่ง กล้องตัวเก่าๆที่มือใหม่หลายคนใช้กันนะฮะ ก็จะมีจุดโฟกัสประมาณ เก้า จุด มีจุดโฟกัสเก้าจุดถ้ามาเทียบกับปัจจุบันตอนนี้บอกได้เลยว่าเก้าจุดแม่งน้อยมาก อืมแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้เพราะว่ามันเป็นเก้าจุดหลัก มาดูกันช้าๆนะฮะทำไมมันถึงเบลอ จุดโฟกัสมันมีเก้าจุดนะฮะแล้วเวลาถ่าย คุณใช้จุดโฟกัสจุดไหน ได้เลือกจุดโฟกัสกันหรือเปล่า เชื่อว่าหลายคนไม่ได้เลือกอืมหลายคนไม่ได้เลือกจุดโฟกัสบางคนยังเลือกจุดโฟกัสไม่เป็นเลย นะฮะ เวลาเราถ่ายใช่ไหมฮะเราก็จะยกกล้องขึ้นมา อ่าจุดโฟกัสอยู่ตรงกลางอ่ากดโฟกัสปุ๊บแล้วคุณก็เลื่อนมาจัดองค์ประกอบ นะฮะ ดูนะฮะเวลาถ่าย แล้วถ่าย เราใช้จุดโฟกัสตรงกลางนะฮะ แล้วเวลาเราเลื่อน ค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่เราใช้ใช้กันเนี่ย ระยะชัดมันน้อย แล้วเวลาเราเลื่อนกล้องที่มันมากๆเนี่ย มันทำให้ภาพเบลอได้ ระยะชัดมันน้อยแค่ไหนนะลอง ยกตัวอย่างเช่น ผมหันหน้าแบบนี้แล้วผมโฟกัสที่ผมไปโฟกัสโดนจมูก ตาเบลอนะครับผม ตาไม่คมแล้วจมูกชัดแต่ตาไม่คมแล้วนี่คือ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะ อืม ฉะนั้นเวลาเราเลื่อนกล้องมาเยอะๆเนี่ยเลื่อนกล้องมาจากองค์ประกอบเยอะๆเนี่ย มันทำให้ภาพเบลอมันเสี่ยงต่อการ ทำให้ภาพเบลอมากนะฮะ เวลาถ่ายคนโฟกัสที่ไหน ถ้าคุณไม่ได้เลือกจุดโฟกัสแปลว่าจุดโฟกัสอยู่ตรงกลางแล้วถ้าคุณถ่ายแนวตั้งแบบนี้ปุ๊บแปลว่า มันต้องโฟกัสกลางๆตัวอยู่แล้ว พอโฟกัสโดนตัว แน่นอนหน้าเบลอแน่นอนถ้าคุณใช้ เอฟ หนึ่งจุดแปด สิ่งที่ควรจะโฟกัสคืออะไรเราควรจะโฟกัสตา ถ่ายคนทุกครั้งโฟกัสตาครับผม อย่างน้อยตาต้องคมเมื่อตาคมทุกอย่างจะดูชัดเวลาเรามองหน้าเนี่ยมันก็มองตาอยู่แล้วใช่ไหมเอ้ย สิ่งที่โฟกัสก็คือควรจะโฟกัสที่ตานะฮะฉะนั้นเทคนิคก็คือ อ่ะมาโฟกัสตรงตาก่อน โฟกัสตรงตาแล้วก็ค่อยเลื่อนจากองค์ประกอบ เลื่อนจัดองค์ประกอบการเลื่อนจัดองค์ประกอบเนี่ยเลื่อนให้น้อยที่สุด แล้วเราจะเลื่อนให้น้อยที่สุดยังไงใช่ไหม เราก็เลือกจุดที่โฟกัสเนี่ยจุดโฟกัสให้มันใกล้ลูกตามากที่สุด คุณจัดองค์ประกอบคุณรู้องค์ประกอบที่คุณจะจัดก่อน เดี๋ยวสมมติผมจะจัด แบบนี้จุดตัดเก้าช่องแบบนี้ผมก็จะใช้ จุดโฟกัสที่มันใกล้ที่สุดเลือกจุดโฟกัสให้มันใกล้ที่สุด อืม แล้วก็ พอเราเลือกจุดโฟกัสที่มันใกล้เนี่ย มันสามารถเราเราจะเลื่อนกล้องแค่นิดเดียวแบบเนี้ย เราจะเลื่อนกล้องแค่ นิดเดียว อ่า เลือกจุดโฟกัสยังไง บางคนไม่รู้ เชื่อว่ามันมีแหละ บางคนที่ไม่รู้อะ เรื่องจุดโฟกัสก็ ตรงเนี้ย มุมข้างบนเนี่ย มันจะมีไอ้ตรงตัวซูมอะบวกลบเนี่ย ข้างๆดอกจันเนี่ย ด้านบนนะฮะ ข้างๆดอกจันมันจะมีอยู่ เวลาเรากดก็อ่ะกดลงไปปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างจุดโฟกัส หรือว่าถ้าเราส่อง ถ้าเราส่องปุ๊บ มันจะมีจุดแดงๆอยู่ข้างใน ยกตัวอย่าง อ่ะดูภาพดูภาพประกอบ อ่ะจะมีจุดแดงๆอยู่ข้างในนะฮะ แล้วให้เราใช้ลูกศรตรงเนี้ย ใช้ลูกศร ตรงมุมตรงนี้นะฮะ ก็เลื่อน กดแล้วก็เลื่อน เลื่อนให้จุดแดงไปอยู่จุดที่เราต้องการ จุดที่มันใกล้ หน้ามากที่สุด อันนี้เป็นการเลือกโฟกัส เป็นการเลือกจุดโฟกัส และการใช้จุดโฟกัสนะฮะ เราจะอย่าไปใช้จุดกลางจุดเดียว เพราะว่ามันจะโฟกัสไม่โดน มันไปโฟกัสโดนตัว หน้าก็ไม่ชัด ไปโฟกัสโดนคางโดนจมูกอะไรหน้ามันก็ไม่ชัดเหมือนกัน หรือว่าถ้าคุณจัดองค์ประกอบ แบบนี้ แล้วคุณใช้จุดโฟกัสตรงกลางแบบนี้ มันก็ไปโฟกัสด้านหลัง ภาพมันไม่ชัดแน่นอน นะ นี่เป็น ข้อหนึ่งที่หลายคนพลาด ใช้จุดโฟกัสจุดเดียว จุดกลางจุดเดียว ไม่เคยเปลี่ยนจุดโฟกัสเลยนะฮะ อีกจุดหนึ่งคือ ค่า F ที่มันกว้างเกินไป มันก็ไม่ดี มันละลายหลังก็ละลายหลังก็จริงนะฮะ มันทำให้เราพลาดเยอะ ถ้าเราโฟกัสได้แม่น อ่า ค่า F เรื่องค่า F ก็จะไม่มีปัญหาละ การใช้ เอฟ หนึ่งจุดแปด อะไรพวกนี้ก็จะไม่มีปัญหาละ ถ้าเราโฟกัสแม่น อีกปัญหาหนึ่งคือ คุณใช้โหมดอื่นนอกจากโหมด M หรือเปล่า เวลาคุณไปถ่ายคุณ คุณใช้โหมด เอ วี หรือเปล่า โหมด เอ วี คือยังไงอ่ะ โหมด เอ วี คือควบคุมที่ค่า F ใช่ไหม ควบคุมค่า F แล้วชัตเตอร์มันจะแกว่งให้เอง อย่างเช่นผมอยู่ในห้องแบบเนี้ย ฉากหลังมันมืด ผมส่องไปปุ๊บ ชัตเตอร์มันลงมาให้ผมหนึ่งต่อยี่สิบห้า หนึ่งต่อยี่สิบห้าเลยนะเนี่ย หนึ่งต่อยี่สิบห้า มันช้ามาก คนที่ใช้เลนส์ fix นะฮะ อย่าลืมนะครับว่าเลนส์ fix ของคุณไม่มีการสั่น ไม่มีระบบการสั่นแต่อย่างใดนะครับผม การที่คุณจะไป เปรียบเทียบแบบ ใช้ระยะห้าสิบ เราต่ำสุดได้เท่าไหร่ เราต่ำสุดได้ห้าสิบ ถือชัตเตอร์ต่ำสุดได้ห้าสิบ คุณแน่ใจในความนิ่งของมือคุณหรือเปล่านะฮะ เลนส์คุณมันไม่มีการสั่นนะ fix ห้าสิบเนี่ย อืม ฉะนั้นคุณต้องใช้ shutter speed ที่มันไว ที่มันสูง อย่างสมมุติถ่ายกลางแจ้งแบบนี้ใช้ fix นะ อ่า ดันชัตเตอร์ได้เป็นพันเลยครับผม อืม ยิ่งชัตเตอร์คุณไวเท่าไหร่ มันยิ่งลด ลดการสั่นไหวของช่วยลดการสั่นไหวของมือของตัวกล้องได้ เพราะว่ามันไว ขนาดมันถ่ายคนวิ่งมันยังหยุดได้เลยนะฮะ แค่มือสั่นเล็กน้อยทำไมมันจะช่วยไม่ได้นะฮะ ดันชัตเตอร์ให้ไว นี่ก็คืออีกทางแก้อีกปัญหาหนึ่ง เนี่ยการแก้ปัญหาก็มีประมาณนี้แหละ อืม ก็ฝึกใช้จุดโฟกัสให้มันคล่อง อย่าไปเลื่อน อย่าไปใช้แต่จุดกลาง อย่าไปเลื่อนภาพมาก อย่าไปเลื่อนจัดองค์ประกอบมากนะฮะ ใช้จุดที่มันใกล้ ใกล้ลูกตาที่สุดนะฮะ เวลาถ่ายคน อืม แล้วก็ใช้ shutter speed ให้มันสูง ลดอาการสั่นไหวนะฮะ เลนส์ fix มันไม่มีการสั่น ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบ เรื่องแค่นี้เอง ก็แค่โฟกัส จะเอามาพูดกันทำไมนะฮะ สำหรับคนที่ไม่เป็น คนที่ไม่รู้ หรือว่าไม่มีคนคอยสอน ไม่มีคนคุย ไม่มีคนแชร์ประสบการณ์ด้วยกัน ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะ เพราะว่าการจะชวนคนไปถ่ายแต่ละคนเนี่ย มัน มันก็ยากแล้วนะฮะ แล้วก็การที่ถ่ายออกมาแล้วภาพมันไม่ดีเนี่ย การที่จะไปชวนใครต่อ ไปชวนใครมาถ่ายต่อเนี่ย มันก็ยากนะฮะ บางคนปัญหาตรงนี้บางคนเนี่ยอยู่ อยู่กับมันเป็นปีก็มีนะฮะ อย่างที่คนที่ผมรู้จักคนที่ผมคุยด้วยเนี่ย เออ ก็มีอยู่ อยู่กับปัญหาอันนี้มาเป็นปีถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ชัดนะฮะ คลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะชวนแบบออกไปถ่ายนะฮะ อืม จะ จะหาแบบไปออกไปถ่ายข้างนอก แล้วก็เรามาดูกันว่าควรจะทำอะไรบ้าง อืม เรา เราควรจะคิดอะไรไว้ก่อนบ้าง เราควรจะทำอะไรบ้างเวลาเจอแบบ เวลาออกไปถ่ายกัน ระหว่างถ่ายหรือว่ายัง หรือว่าระหว่างที่ไม่ได้ถ่าย ระหว่างที่เจอกัน อะไรแบบเนี้ย ควรจะทำอะไร อืม คนที่เคยออกไปถ่ายแล้วเนี่ย ก็อาจ อาจจะไม่ ไม่ ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แต่ว่าคนที่ยังไม่เคย หรือว่าคนที่เคยครั้งสองครั้งเนี่ย มัน มันจะช่วย ช่วยได้เยอะนะฮะ สำหรับตรงนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ